สวัสดีมิตรรักแฟนเกมทุกท่านครับ ผมเซนโซเซ วันนี้เรามาอยู่กันที่ท่าเรือนวลทิพย์ตอนนี้กำลังจะนั่งสปีดโบ๊ทไปที่เกาะเสม็ดเสร็จทุกรายไม่มีอันหลังพูดเล่น
เกาะเสม็ดเจ็ดย่านน้ำ
โอ้โห
<laughs>
มันเจ็ดย่านน้ำยังไงวะ
เจ็ดเรือยอชต์
เอ้ย
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นตากล้อง วันนี้มากับใครบ้างเนี่ยอ้าวมา
มากับเคียวแล้วก็
skew view เองค่ะ
อ่าเคียวกับ skew view นะ จากช่องไหนฮะ
ช่องคลอดครับ
เดี๋ยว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 ช่องอะไรวะ
ไอ้หน้าหมีไข่อะเซ็ต
อ๋อ
อะไรวะ
ลุงโทนี่สตาร์ค
นั่นมันลุงโทนี่เดอะโทนี่สตาร์ เออให้ดูบรรยากาศรอบๆอีก
เสร็จทุกราย
เฮ้ยโฟกัสดิฮัลโหล เออโถเสียชื่อกล้องหัวเว่ยหมด นี่บรรยากาศท่าเรือ เดี๋ยวเราจะพาเดินกันดู
เดี๋ยวเราจะไปขึ้นเรือกัน
อืม เดี๋ยวพาลุยไปดูว่าตรงเรือมีอะไรบ้าง วันนี้เราจะมารีวิวเรือโง่ขับง่ายกันนะ ก็เดี๋ยวจะต้องไปดูกันว่าเรือจะใช้ความเร็ว speed ได้เท่าไหร่ สามารถชนได้กี่ครั้ง แล้วก็หัก drift ไปไง เป็นจังหวะยังไงขับหน้าหรือขับหลัง
อืม
ไม่ใช่แล้ว
เอ๊ะ
เรือนะเรือ
หักดีฟนี่เป็นสถานที่ท่องเที่ยว
เออ
นั่นมาลดีฟ
ไปเดี๋ยวเราเดินไปตรงท่าเรือกัน เขาบอกให้โดดลงน้ำ
โยนมือถือลงไปก็บอก
เดี๋ยวเขาจะมีทีมงานไปรอเก็บให้ข้างล่าง แล้วเขาก็จะเอาไปใช้เลย
ว่ายน้ำท่าไหน
ก่อนที่จะได้ใช้ น่าจะพังก่อนว่ายน้ำท่าไหน
ว่ายน้ำท่าไหน
ถ้าอัญชุลีวันทาอภิวาท โอ้โห บรรยากาศ ค่อนข้างจะสดใส ใสมากเลยเนี่ย เมฆไม่มีเลย แดดอย่างร้อน เมฆมีอยู่นิดเดียว เออ มา เดี๋ยวพาไปนั่งสปีดโบ๊ทด้วยกัน อันนี้เคียวทำไฮไหนอยู่เนี่ย
ใช่ฮะ
ฮะ จะไปปล้นแบงค์ที่ไหนเนี่ย
ใช่พ่นแบงค์ที่เกาะเสม็ด
เกาะเสม็ดมีแบงค์ด้วยเหรอ เสร็จทุกราย
ดูดูความสูงดูความสูงของแฟนเรากับแฟนคนอื่นนะ
อ่ะ อ่ะ อันนี้ถ่ายอะไรเนี่ย เออ
ถ่ายกันละกัน
เออ ถ่ายกันละกัน อ่า อันนี้คือเรือที่เราจะนั่งไป
หัวเราะ
ห้ามเล่นมุกนะ ถ้าขึ้นเรือแล้วอ่ะ เขาก็บอกว่าอย่ามาฮา อืม โอ้ ดูนั่นสิ เห็นปลาพวกนั้นไหม เต็มไปหมดเลย อ่ะ ไป
อ๋อได้อยู่
ตอนนี้ถึงแล้ว เกาะเสม็ด
จะถึงฉาก
เสร็จทุกราย <laughs>
อันนี้คือ วิวเป็นคนขับเคียวเป็นคนซ้อนนะคะ สิ่งที่ทุกคนอาจจะยังไม่เคยเห็น อันนี้เราก็กำลังจะทัวร์รอบเกาะเสม็ดไปหาอ่าวที่เล่นน้ำกัน เขาก็จะมีสองแถว ประจำทางอยู่ส่งนักท่องเที่ยว อันนี้อ่าวน่าจะอ่าวอะไรวะอ่าววงเดือน วันนี้ทะเลสวยนะคะ เพราะว่าท้องฟ้าเปิดด้วย เออ วันนี้จะชันนิดนึง พอดีว่าเราตัวเบา <laughs> สวัสดีค่ะ โอ้นี่มันปาร์ตี้ ทัวร์ ฝรั่งด้วยนะ ทัวร์ฝรั่งอ่ะ สุดยอดเลย <laughs>
อ่าวทับทิมซ้ายมือ อ่าวทับทิม
เขาต้องลงก่อนไหม
ยังไปไปได้นะลงเลยก็ได้
มันชันนะ ปึ๊บ โอ้โห ก็กินทุเรียนกรอบอย่างนี้ ดูสองคนข้างหลัง ถึงแล้วอ่าวทับทิมอ่าวทับทิมใช่ไหม
อืมใช่ มาริกา
อุ้ยปลาทับ ถึงหาดทับทิมแล้ว ไปเล่นกันเนี่ย
จ้ะ เล่นเลยเหรอที่นี่
ร่างกายมันต้องการทะเล
อ่ะไปลุย ลุยซะหน่อยโอ้โห หาดทรายนี่สวยมาก น้ำทะเลนี่ใสกิ้ง ไปเดินลงทะเลให้ดูหน่อยดีกว่า ไอ้ทะเล ทะเล วู้ฮู้ น้ำใสแค่ไหนเดี๋ยวพามาให้ชม วู้ฮู้ ใสมากใสกิ้งเลย มองเห็นหมดเลยนะ พื้นมีอะไรบ้าง เศษใบไม้อะส่วนมาก เป็นเศษใบไม้ โอ้เย โอ้เยเรียบร้อยกางเกงเปียกละ จบแล้วล่ะ ไปอีกได้อีกไม่กี่หาดเดี๋ยวต้องลงน้ำจริงๆละ เอาพาทัวร์แค่นี้ก่อนหาดนี้ เดี๋ยวเราไปดูหาดต่อไปก่อน อาจจะเจ๋งกว่านี้ก็ได้ ไป
เราต้องจอดรถแถวนี้ขวามือ เอารถเข้าไปไม่ได้ต้องเดิน จอดจอดเน่ แล้วเราก็เดินลงไป ไปจอดรถซะ <laughs> ถ่ายกันไปถ่ายกันมา อ้าวที่เรามาส่งนักท่องเที่ยวเมื่อกี้ เป็นไงบ้างคะ
เฮ้ยเหี้ยตกใจ อะไรมันขนๆวะ
เป็นไงบ้างคะสองคน ไม่มีอะไร เซโซเซตกใจอ่ะ
แว้นมันมาก
แว้นมัน นู่นถามนู่นดีกว่า
วันนี้บอกสบายสบาย
ไปชิว
โอ้ย
นั่นไง แวะเล่นแมว
ๆอ๋อ
โอ้ ก็คงมีแต่มู่หลานแหละที่ขู่
ผู้ชายผู้หญิง
แต่ตัวนี้ก็
รถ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 
เอาผู้ชาย
ผู้ชายด้วย
ผู้ชาย อีกแล้วเหรอ ตีกันมันแน่
หรือว่าจะเอาไปเป็นลูกเขยเราดี
งั้นโอเค
ไม่ได้ทำหมันด้วยเนี่ย
นี่มันตี้รักแมวนี่หว่า
ใช่
อืมสองเดือนเอง โอ้โห นี่
งาน
ขออยู่ด้วยนะ อย่างเงี้ยเหรอ
อยากไปด้วย
เออ
กลับด้วยคนสิ
เรามีลูกชายแล้ว
<laughs> กลับด้วยคนสิ อยากไปด้วยอ่ะ อยากรู้เมืองมันเป็นยังไง
เอ้ย
<laughs> ค่อยๆยืด
นวดโชว์นวดโชว์
เฮ้ยนวดเป็นนะเนี่ย
นวดโชว์ นวดโชว์
เฮ้ย เอาไปคุ้มนะเนี่ย นวดหลังเป็นด้วยนะเนี่ย เห็นไหม
เออหญิงยังนวดไม่เป็นเลยเนี่ย
อืม นวดเป็นด้วย สักพักตะปบมือ หืมมือขาดแน่เลย
อู้สวยอ่ะ สีสวยจังเลย
โอ้โอ้ no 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 เดี๋ยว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 ใจเย็นลูก ใจเย็น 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 โอ้ยลูกเขานวดเขาไม่กางเล็บลูก อุ้ยอุ้ยอย่าใจเย็นลูก ใจเย็น อืม
ไอ้กี่ก็
อันนี้เนียนฝนเล็บมากกว่าเนี่ย ไม่น่าจะนวด ไปดีกว่า เราเสียเวลาตรงนี้นานแล้ว ตกแลนด์มาร์ค ไปแล้วนะ
เดี๋ยวมันก็อยู่เนี่ย
เดินไปสองก้าวเจอลูกน้อย
เดี๋ยวเจอกันใหม่ลูก <laughs> อันนี้คือสภาพหลังจากที่ทุกคนไปลงเล่นน้ำมา เสียงจะเหนื่อยๆหน่อยก็ไม่ต้องสงสัยนะ
กินโรตีไหม
อืม
กินโรตีไหม
สั่งโรตีแล้วใช่ไหม
คนดูคนดูกินโรตีไหมคะ
เออ
เออกินโรตีดีกว่า
อ่ะสั่งโรตีหน่อยก็ได้ตอนนี้ก็
เนี่ยมีโรตีริมชายหาดด้วย
ตอนนี้นั่งชิลอยู่ริมทะเลนะเออ ทะเลอุ๊ยแมลงอะไรเข้าตามวะ ทะเลนี่อยู่ใกล้ๆเราแค่นิดเดียวเอง เนี่ย กินเสร็จถ้าคึกก็โดดลงทะเลได้เลย ปลาร้าใช่ไหมที่กินกัน
ใช่
เออ ส้มตำปลาร้าเนี่ย พอเผ็ดร้อนขึ้นหัวเสร็จปุ๊บก็นู่นเลยวิ่งกระโดดลงทะเล
โดนเลย โคตรเยี่ยม
ใครลงคนแรก
กินเผ็ดไม่เก่ง
<laughs> พูดแล้วนะ พูดแล้วนะ เดี๋ยวจะถ่ายคลิปนะ
เออ
เดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้ดูนะ เออ อะไรเนี่ย
ว่าในน้ำอ่ะรู้สึกว่าหน้าไหม้
อ๋อ
อ๋อ นึกว่าลมควัน
ไม่หรอกอ่ะ
บุหรี่ไฟฟ้าไหนดูดให้ดูหน่อย
มี item มา
แร่
กินไม่ค่อยเป็น พี่เซนก็กินไม่เป็นตัวเองกินปูดิบไม่เป็นใช่ไหม
อ่ะ ไม่เป็น เป็นไง
อืม
ส้มตำ
ปูม้า
ปูม้า ส้มตำปูม้า เอากินเร็ว
เฮ้ยกินไปแล้วเมื่อกี้ส้มตำถึงเกาะเสม็ดเลยนะเนี่ย
อืม
เปลี่ยนบรรยากาศ เดี๋ยวเซนโซเซจะกินพริกโชว์
อืม ยังไม่ได้พูดเลย ตอนนี้ก็เดินกันอยู่ริมทะเล มืดตึ๊ดตือทำไมมันมืดตึ๊ดตือเจ๊ะเจ๊ะเจ๊ะ นี่วิวกับเคียวเดินอยู่ด้านหน้าเรา เฮ้มีไฟด้วย นี่
อ่า
มาแล้วเว้ย เดินเฉียงมาด้านนี้หน่อย อ้าว นี่มันแก๊งแว้นสกอยนี่ มาตั้งกวนอะไรกันตรงนี้ อ้าว เต้นเร็วทุกคน สาม สอง หนึ่ง เพลงมา
ก็เต้นจริงเนาะ ไปปะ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 ไปแล้ว
เออไป นี่เป็นวันที่สองนะ เราก็มาเที่ยวกันที่อ่าวลุงดำ เห็นเขาบอกว่าที่นี่สวยมาก อยู่แต่อ่าวใกล้ๆ อ่าวนี้นี่อยู่ไกลออกมาหน่อย เพราะฉะนั้นนักท่องเที่ยวไม่น่าจะเยอะ เมื่อคืนก็หลับสบายดี เห็นป้ายแมงกะพรุนไฟ นึกว่าเตือนระวังแมงกะพรุนไฟ เปล่า บังกะโลเขาชื่อแมงกะพรุนไฟ เอ้า ยังมีคนเยอะอยู่ดีนี่หว่า ไอเราก็นึกว่าคนน้อยแล้วอ่าวนี้ เออ เขาว่าสวยที่สุด สวยจริงเปล่า ไปดูกัน น้ำทะเลหลังฝนนี่ อืม จะไม่ค่อยสวยนะ แต่นี่ขนาดหลังฝนแล้วนะ มันก็ยังถือว่าสวยดีอยู่อะ มันยังมีความใสเท่าที่เรามองเห็น เออ ยังใสอยู่ ก็ได้อยู่
เอาแล้วล่ะเขาเถอะ
อะไรอ่ะ แอบถ่ายผู้หญิงเหรอ
อืม
ลามก
ถ่ายผู้หญิงเป็นงานถนัด
อนาจาร จริงๆคือทำท่าเหมือนกับถ่ายให้ แต่เปล่าหรอกนั่งเล่นพับจีอยู่ใช่ไหม
คิววิวตื่นหรือยังเนี่ย
<laughs> ไม่ใช่
<laughs>
คิววิวตื่นหรือยัง
ตื่นแล้ว
คนนู้นเขาตื่นยังเนี่ย เขาแอบหลับคอตกอยู่ตรงชิงช้าป่ะเนี่ย อันนั้นคือหลับแล้วใช่ไหม อ๋อยังไม่หลับ นึกว่าหลับไปแล้ว <laughs> เออ
ถ้าฝนไม่ตกอ่ะจะสวยมาก
อือฮึ
ว้าว ว้าวกอแน่นๆ
เราได้ของที่ระลึกกลับบ้านแล้ว
เล่นอะไรกันเนี่ย
เล่นศาสตร์
<laughs>
เป็นเด็ก
ได้อันนี้กลับบ้านแล้ว
อืม
อะไร
มันคือหิน
เฮ้ย เคียวได้ของกลับบ้านก่อนอีก
อืม
อะไรรู้ไหม
อะไรอ่ะ
อะไรฮะ
แผล
แผลหนึ่งแผล
ไหนโชว์ดิโชว์ดิ โชว์ดิ
คิวบอกนี่ต้องถอดให้ดูอีกใช่ไหม
เออ
ตอนนี้ปิดไว้ก่อนเรียบร้อยกัน
นี่ คนพลาดสองพันสิบเก้า
แล้วดูท่า
กันเชื้อโรคเข้า
เออ อืม
เดี๋ยวเราค่อยไปทำแผลใหม่
โดนโดนจากตรงไหนมา โดนโดนอะไรมาหิน
โดนจากตรงหินนู้น
หินตรงนู้นใช่ไหม
เออ
อ้าหิน
<laughs> หินตรงนู้นนะ อ่ะ ไป เดี๋ยวเราพาเบลบูบี้ไปถ่ายรูปกันก่อน
ไป
ไหนอยากไปถ่ายตรงไหน
ตรงสะพานตรงโน้น
สะพานตรงนู้น โอเค ได้ ไป ลุย เป็นไงมั่ง เหลือเวลาอีกกี่นาที
จริงๆเหลือไม่ถึงห้านาทีแล้วค่ะเดี๋ยวกลับแล้วเดี๋ยวตกเรือ
อืม อืม เราต้องนั่งเรือกลับแล้ว
เราต้องแว้นมอไซค์ให้เร็วกว่าปกติ
วันนี้ได้สนุกเพียงเท่านี้ เพราะว่าเรามีเวลาอยู่เสม็ดแค่วันเดียวเท่านั้น
เอาไว้เดี๋ยวเราลาลามาเที่ยวใหม่
ใช่ ไว้เดี๋ยวค่อยมาเที่ยวกันใหม่
อยากจะฝากบอกหัวหน้าว่าให้หนูลาบ่อยๆนะคะหนูอยากมาเที่ยวบ้าง
เออ ดีมาก ดีมาก
ขอโทษค่ะแคทวอล์ก
โอเค
ไหนตรงไหนดี
ไหน แคทวอล์กเลยเหรอ
ห้อยขามาหรือว่า
อืม ห้อยขาก็ได้
หรือว่าเธอจะถ่ายแบบ perspective
ได้ เป็นห้อยขาดีกว่า
ห้อยขาใหญ่ๆ
อ่าฮะ ห้อยขาใหญ่ๆ ใช่ใช่
นี่ถ่ายวิดีโออยู่เหรอ
นั่นแหละทำอย่างนั้นเลย ใช่ ถ่ายวิดีโออยู่ อ่า ห้อยขาลงมา เราจะถ่ายรูปละ ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะต้องเดินทางกลับ หมดเวลาแล้ว ขอให้ท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพ แหม่ จบทริปเกาะเสม็ดไปแล้ว คลิปนี้ก็อาจจะไม่ค่อยได้ฉายหน้าเราเท่าไหร่ เราจะถ่ายสิ่งรอบตัวมากกว่า กลับมาที่รถคันเน่าๆของเรา <sighs> โอเค ปิดคลิปไปแค่นี้